พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จะยสิทธนังลาพังพญานาคปูองค์ดำอหังวันทามิ จะยสิทธนังลาพังพญาปูองค์นาคพญาปู องค์ดำอหังวันทามิจะยสิทธนังลาพัง พญานาคปูองค์ดำอหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอบูชาปูองค์ดำพญานาคด้วยความสักการะ ขอลาภผลคงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สาธุสาธุ
อันใดที่ข้าพเจ้าขอล่วงเกินขออภัยด้วยเลย ถ้าปู่องค์ดำอยู่จริงขอให้ประทานโชคประทานลาภ ให้ข้าพเจ้าและ FC จงมีโชคลาภทุกท่านด้วยเด้อสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ครับ
เข้าฝันแล้วบอกเลยบอกทานี้
ครับ บอกคาถานี้ไปให้ว่า ให้มีคาถากำกับด้วยก็เลยจด ตอนกลางคืนครับตอนไปหาตอนกลางคืน
จด ตอนฝันเลยบอก
ครับตอนฝัน
ท่านไปหา
ครับไปหาที่บ้าน
อ๋อ
ครับมาแล้วก็บอกว่า ท่านมาอยู่ด้วยแต่ท่านให้โชคลาภตลอดเลยครับ ก็เลย ก็ได้ลาภทั้งการงานด้วย แล้วก็มีโลกมีโชคลาภด้วยเมื่อที่แล้วก็ได้อยู่ครับ ได้พอประมาณไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ
อืม
ก็เป็น FC ด้วยเนาะ
ไปเอฟ เมื่อที่แล้วที่พี่สาวบอก30ก็ตะโกนดังเลยตอนนั้น
อืม
เอ๊ะเขาว่า30มาก็เลย เลขมันเคยออกแล้ว ก็เลยไม่กล้า
ไม่กล้าทุ่ม
เยอะไม่กล้าทุ่ม <laughs> ก็เลขออกมาแล้ว30เนาะ
ค่ะ
แล้วพี่สาวก็ ขอความมั่นใจเลยว่าจุดธูปอีกทีหนึ่ง ก็เลยจุดได้030 ก็เลยไปซื้อนะตอนเช้าวันนั้น
อืม ค่ะ
ครับก็ถือว่า เป็นมงคลที่ดีเนาะงวดแรกท่านก็ให้แล้ว
จ้ะ
ครับ
ใช่
คล้ายไม่คิดว่าจะเหมือนเพราะว่าข้างล่างเป็นดินทรายหมดเลยแล้วท่านจะเอาดินแข็งไหนมาทำเป็นปลวกได้
ใช่ค่ะ
อืม
ดินก็เป็นดินดำด้วย
กับดินดำ
ดินก็เป็นดินดำด้วย
ครับ
อืม
FC คอยดูดิอะไรวะนั่นดินดำเนาะ
ดินไร้ดินดำองค์ดำเลยเลยนะครับ
ครับครับ
องค์ดำเลยแหละ
เนี่ยครับเป็นองค์ดำ
ดินก็ดำ
เหมือนก็ทำ
เหมือนกับตั้งใจทำเนาะเหมือนแบบ
ตั้งใจทำ
เหมือนปั้นขึ้นมาเลย
มันปั้นขึ้นมาเลย
เนาะ
แต่บอก
เนี่ยถ้าพี่พันดูฝั่งนี้ปากก็จะเหมือนกันเป๊ะเนี่ยตรงปาก
ใช่
ใช่ครับ
ตรงนี้ ครับ
เหมือนครับ เหมือนนี่
เหมือนมากเลย
เหมือน
มองด้านข้างนี่
ครับ
ยังเหมือนเลย
ครับ
แต่บอกไว้เลยนะครับไม่มีการ
ไม่มีการปั้นนะ
ไม่มี
ปั้น
คะ
การปั้นครับอันนี้
มานะครับเพราะว่า
อันนี้ขึ้นมาเองเลย
ขึ้นมาเองครับ
ครับ พี่พันเอาตังค์มาให้ที่บ้านเนาะ
เดินออกมา
อ่า
ไหน
เห็น
นี่
ยังไง
นี่
เลยเนี่ย
ตัวเบิ่มเลย
มาเริ่มเหมือนทูบเลย
เหมือนทุบเลย
หมายเลขธูป
อันนี้ไม่ได้เขียนก่อนนะครับเพิ่งมาเปิดเห็นพี่เขา
ไม่ได้เขียนนะ เพิ่งมาเปิด
254 นี่
นี่
เห็น
พี่เขาเห็น
แอดมินีเห็น
ครับแค่ว่าแกเห็นพญานาคแล้วจะรู้สึก
<laughs>
จะอ้วก
จะอ้วก
โอ้โหนี่แหละ
ใช่
อ๋อเลขตรงกัน
แล้วก็มีผ้าสีแดงปิดไว้
ผ้าสีแดงสีเหลืองใช่บังไว้
ปิดไว้ยังไงเมื่อกี้นี้ปิดไว้ยังไง
บัง
ไม่ผ้าสีแดง
บังไว้
ปิดไว้
บัง
อย่างนี้
อย่างนี้เลยครับเนี่ยบังมาอยู่อย่างนี้
ไว้เลย
บังไว้อย่างนี้ก็เห็นเลข
เออ
แล้วพี่มองเห็นได้ไงเมื่อกี้
มอง
เห็นเลขตัวเดียว
ไม่ก็มองดูอะ
อ๋อพี่จับพี่เห็นว่า
ใช่มองเห็นเลขก็ลองจับดู
อ๋อ
อ๋อเลยเปิด
ตรงกันเลยกับเลขธูป
ตรงกันเลยกับเลขทูบนะคะ
เมื่อกี้พู ดว่าถ้าเจอพญานาคก็จะอ้วกมีความรู้สึก
พี่ก็เลยพี่ก็มาจับภาพเปิด
พอพูดเสร็จปุ๊บก็มาเห็นตัวเลข
อ๋อ
มันไม่รู้เหมือนมีอะไรให้มาดูอ่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้บังอยู่อย่างนี้นะ
ใช่
เมื่อกี้อยู่อย่างนี้นะไม่มี
บัง
ใช่
เกือบมิดน่ะ
ใครเห็น
บางก็มีเลย
ครับนี่อยู่อย่างนี้
บางมีเลยใช่
บังเกือบมิด
ครับ
แต่ไม่รู้มีอะไรให้มาเปิดดู
แล้วพี่เลยว่าเจอพญานาคแล้วมันจะอ้วกจะอ้วกแล้วพี่ก็เดินมาเปิดผ้าเฉยเลย
ใช่
เนี่ยเปิด
ใช่
แสดงว่าเลขนี้ละ
ครับ
มันเหมือน
มั้งโอ
เล็กเนาะมัน้มีอะไร
มีอะไรให้มาเปิดอะ
ชัดมาก
แต่ไม่รู้ว่ามีเลขนะ
เออ
ครับ
ก็เลยมาเปิดพอดีเจอ
เลขเหมือนตัวนี้ไหม
เจอเผอิญเหมือนกันกับเลข
โอ
เหมือนกันเลย
ธูป
้ย
ใช่
เอาเลขทูปเอา
ที่
520
อุ้ย
โชว์
ได้จุด
ขนลุก
เลขทูป
ขอเมื่อ
เลยอ่ะ
โชว์เลขทูปโชว์เลขทูป
กี้น่ะ
ตรงกันได้ไงเนาะ
ลองกันอ่ะพี่มาเทียบดูเนี่ย
ตรงกันเลยค่ะ
ครับนี่
ที่
โอ้
ครับ
ไม่ได้เขียนไว้นะคะ
ไม่ได้เขียนไว้เด้อเขียนไว้
ไม่ได้เขียนไว้ครับ
อันนี้เขียนไว้นานแล้วมั้งนี่
นานหรือยังเนี่ยครับ
โอ้น่าจะเป็นปีเลยครับ
เนาะ
ปีหนึ่งแล้ว
ลูกใครมันเขียนเนี่ย
ไม่รู้แล้วเนาะ
จำไม่ได้เลยอ๋อ
ไม่รู้ มาไม่ได้ นะ ทีละมั้งนาน
4-5 ปีแล้วนาน
โอ้หลายปีแล้ว
น่าจะนานครับ
นานแล้ว
แต่ช่างไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่า
ไม่เคยเห็น
ไม่ได้สังเกต
ผ้าปิดไว้นี่
ภาพปิดไว้ครับ
ผ้าสีแดงปิดไว้โอ้หมาตัวนี้แท้แน่นอนเลย
ครับ
ก็มีนะ
แล้วพี่เป็นคนเปิดคนแรกเมื่อกี้
ใช่ใช่
ผมก็ไม่รู้เมื่อกี้
เอาพี่ก็ไม่รู้บอกว่ามีตัวเลข
<laughs> ไม่รู้หรอก
ไม่มีครับไม่รู้
ไม่มี
ไม่รู้
ไม่รู้
ได้แต่ถามบ้านเลขที่เฉยๆนะเมื่อกี้นี่
ก็มาถามบ้านเลขที่
อ๋อ
ว่าบ้านเลขที่อะไรแต่พี่ว่า
16
พอพี่เห็นพญานาคแล้วจะรู้สึก
จะอ้วก
จะอ้วกพอพี่ปุ๊บแล้วพี่ก็มาเดินเปิด
พูดกับพี่เสร็จปุ๊บมาเปิด
แล้วอะไรดนใจพี่เปิดเมื่อกี้
ไม่รู้ค่ะ
เอ้า
ไม่รู้ว่ามีอะไรดนใจให้เปิดไม่รู้เหมือนกัน
พี่อยู่แล้วพี่ก็มาเปิดเลยผมก็งงเอ้าเปิดปุ๊บเห็นเลขนี่ครับเลข
ค่ะ
มองพอดีเลยค่ะ
นี่
พอดีท่านนี่ไม่ได้เตรียมคือเลขมาอย่างนี้จริงๆครับนี่เลขธูป
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เขียน
ขึ้น
มันจะตั้งขึ้น
บันไดขึ้นนะด้วยนี่
เอ้ย
ขึ้นนะคะขึ้น
ครับ
เออมันเหมือนมีอะไร
ครับเกิดสิ่งอัศจรรย์เป็นสิ่งอัศจรรย์
ขึ้นไว้
เหมือน
เกิดขึ้น
เป็นเรื่องแปลกเลย
ใช่
เปิดแล้วเนี่ย
ครับ
เปิดท่านเปิดให้เราเลยเนาะ
ท่านเปิดให้เรา
เปิด
ครับ
แล้วอ๋อ
โชคแล้ว
เปิดโชค
เนาะ
ครับพันว่า FC เอาตังค์มาให้10,000
ถ้า50
พี่พันว่าเนี่ยกดมา 5,000 เดี๋ยว 5,000 ค่อยเอาอีกวันหลัง
ตัวไหนมาก่อนคะช่าง
นะครับ5ครับ
5 มาแล้ว
ห้ามาก่อนบอก
ห้ามาแล้ว
5 5หรือ 3
เลขห้ามา
ห้า
5เนาะ
ห้ามาก่อน
ห้ามา
ครับ ข้างนี่ก็เหมือนกันหมดเลยครับปากนี่ก็จะคล้าย
เนาะ โอ้
เคยไปได้ฟังเขาเล่ากันเรื่อง
ตัวที่สองน่าจะเป็นสอง
ครับ
วัดหนองแคน
อืม
เกิดเป็นช่างเคยไปไหมคะวัดหนองแคน
น้องเคนใหญ่เหรอ
มันน้องแคนอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ห้าสองแต่ห้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะมัน
ห่างจากเมือง 10 กว่าโล
อ๋อ
จะแตกบ่เนี่ย
จ้ะ
ผมไปทำแต่แถววัด แถวทุมพรนะ แถววัดธาตุน้อยแล้วก็มาจะมีพญานาควัด
ภาษา
รัตนศรีอะไรนะ
ติดตามรับชมรับฟังนำ
นะคะ
FC ทุกคนนะครับชัดแล้วแนวทางใช้
โปรด ใช้วิจารณญาณในการ
วิจารณญาณในการ
รู
รับชมนะคะ
รับชม
นะครับ เลขเป็นรู
อยู่ที่ความศรัทธาและความเชื่อนะครับ
ครับแสนสิริจันทา
ใช่ค่ะ
ครับ
FC เป็น
นาคราชครับ
ถ้าท่านศรัทธาแล้วก็ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้น
แนวทางเด้อ
ครับผม
ใช่ค่ะสาธุ
ครับ
ศรัทธามีบารมีเกิด
ค่ะ
ถ้าศรัทธามีบารมีเกิดครับผมว่าถ้ามีความศรัทธาเพื่อบารมีก็จะเกิด
ครับผม
ครับ เมื่อที่แล้ว
ลองดูเนาะ
ก็ยิ้มรับทรัพย์กันตามๆกันไปเมื่อที่แล้ว
030
30
ลุ้น
30
030
เกือบ 30เมื่อที่แล้วผมก็อยู่นี่กระโดดกันเฮ้วเฮ้วเลยงวดที่แล้วก็อยู่ลุ้นกันที่นี่เลยครับ
30
ครับผม
แสดงว่าชาวบ้านถูกกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
ตัวเลขนะครับ
ครับก็ถูกกันแต่ว่าก็ได้หลายคนอยู่ครับ
เลข นี่นะประมาณนี้เนาะ
ครับเลขนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าผมดูในทูปเนี่ยรู้สึกว่าเลข5นี่จะเป็นหายไป จะเป็นรูๆเข้ามา ก็เป็นแนวทาง FC
เป็น อาจจะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวก็ได้ <laughs> เลขหน้าก็ได้ ครับบางทีมา เหมือนงวดที่แล้วคิดว่าไม่มาก็มาจนได้ครับ แต่ผมว่าเหมือนเนาะ FC หลายคนท่านก็ว่า
เหมือนค่ะเหมือนมากเลยค่ะ
เหมือนมากค่ะ เหมือนพญานาคมากเลย
มองด้านข้างนี้เป็นหงอนเป็นอะไรขึ้นเลย
เหมือนเนาะ
เนาะมีหงอนมีอะไร
ครับผม
มีหงอน
มั้ง
เดี๋ยวคุยกับ FC ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาไปแข่ง
ใช่ครับผม เดี๋ยวรอช่างจรวดเป็นแป๊บหนึ่งนะครับ
รอช่างจรวดนะคะ
คุณนะจะเดินแต่
นั่งเลย
เหมือนน้องอินดี้เนาะ สวยจัง
เหมือนมากค่ะ
ใช่
มีหงอนด้วย
หน่อยโชคดี โชคดี
มาดูอีกมุมหนึ่ง
ดูหลายๆมุมนะคะ ปู่พญานาคอะไรนะ ลืมแล้ว
องค์ดำแสนสิจันทรา
ปู องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ออกดำๆจริงๆดินตรงนี้ไม่เหมือนกันเนี่ย
พี่พันเอาตังค์มาให้ที่บ้านเนาะ
เดินออกมา
ไหน
เห็น
นี่
นี่
ยังไง
เลยเนี่ย
ตัวเบิ่มเลย
มาเริ่มเหมือนทูบเลย
เหมือนทุบเลยอันนี้ไม่ได้เขียนก่อนนะครับ
มาเลขธูป
ไม่ได้เขียนนะ
เพิ่งมาเปิดเห็นพี่เขา
254 นี่
เพิ่งมาเปิดเห็น
นี่แอดมิ
พี่เขาเห็น
ครับแค่ว่าแกเห็นพญานาคแล้
นีเห็น
<laughs>
วจะรู้สึก
จะอ้วก
โอ้โหนี่แหละ
ใช่
อ๋อเลขตรงกัน
แล้วก็มีผ้าสีแดงปิดไว้
ผ้าสีแดงสีเหลืองใช่บังไว้
ปิดไว้ยังไงเมื่อกี้นี้ปิดไว้ยังไง
บัง
ไม่ผ้าสีแดง
เปียกบังไว้
ปิดไว้
บังไว้เลยครับ
อย่างนี้
ปิดไปเลย
เนี่ยบังไว้อยู่อย่างนี้
บังไว้อย่างนี้ก็เห็นเลข
เออ
แล้วพี่มองเห็นได้ไงเมื่อกี้
มอง
เห็นเลขตัวเดียว
ไม่ก็มองดูอะ
อ๋อพี่จับพี่เห็นว่า
ใช่มองเห็นเลขก็ลองจับดู
อ๋อ
อ๋อเลยเปิดอ๋อ
ตรงกันเลยกับเลขธูป
ตรงกันเลยกับเลขทูบนะคะ
เมื่อกี้พู ดว่าถ้าเจอพญานาคก็จะอ้วกมีความรู้สึก
พี่ก็เลยพี่ก็มาจับภาพเปิด
พอพูดเสร็จปุ๊บก็มาเห็นตัวเลข
อ๋อ
มันไม่รู้เหมือนมีอะไรให้มาดูอะ
เพราะว่าเมื่อกี้บังอยู่อย่างนี้นะ
ใช่
เมื่อกี้อยู่อย่างนี้นะไม่มี
บังเกือบ
ใช่
ใครเห็น
มิดน่ะ
บางกะมิด
ครับเนี่ยอยู่
บางมีเลยใช่
บังเกือบมิด
ครับ
แต่ไม่รู้มีอะไรให้มาเปิดดู
แล้วพี่เลยว่าเจอพญานาคแล้วมันจะอ้วกจะอ้วกแล้วพี่ก็เดินมาเปิดผ้าเฉยเลย
ใช่
เนี่ยเปิด
ใช่
แสดงว่าเลขนี้ละ
ครับ
มันเหมือน
มั้งโอ
เล็กเนาะมัน้
มีอะไรให้มาเปิดอะ
ยชัดมาก
มีอะไร
แต่ไม่รู้ว่ามีเลขนะ
ครับ
ก็เลยมาเปิดพอดีเจอ
เลขเหมือนตัวนี้ไหม
เจอเผอิญเหมือนกันกับเลข
โอ
เหมือนกัน
ทูบ
ใช่
้ 52
เอาเลขทูปเอา
ที่ได้จุด
อุ้ยขนลุก
โชว์เลขทูปโชว์
ขอเมื่อ
เลยอะ
เลขทูปโชว์เลขทูป
กี้น่ะ
โอ้ย
ตรงกันได้ไงเนาะ
ลองกันเอาพี่มาเทียบดูเนี่ย
ตรงกันเลยค่ะ
ครับนี่
ที่
โอ้
ครับ
ไม่ได้เขียนไว้นะคะ
ไม่ได้เขียนไว้เด้อเขียนไว้
ไม่ได้เขียนไว้ครับ
อันนี้เขียนไว้นานแล้วมั้งนี่
นานหรือยังเนี่ยครับ
โอ้น่าจะเป็นปีเลยครับ
เนาะ
ปีหนึ่งแล้ว
ลูกใครมันเขียนเนี่ย
ไม่รู้แล้วเนาะ
จำไม่ได้เลย
ไม่รู้ มาไม่ได้ นะ ทีละมั้งนาน
4-5 ปี
โอ้หลาย
น่าจะ
แล้วนานจางหมด
ปีแล้ว
นานครับ
แล้ว
แต่ช่างไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่า
ไม่เคยเห็น
ไม่ได้สังเกต
ผ้าปิดไว้นี่
ภาพปิดไว้ครับ
ผ้าสีแดงปิดไว้โอ้หมาตัวนี้แท้แน่นอนเลย
ครับ
ตัวนี้เลย
แล้วพี่เป็นคนเปิดคนแรกเมื่อกี้
ใช่ใช่
ผมก็ไม่รู้เมื่อกี้
เอาพี่ก็ไม่รู้บอกว่ามีตัวเลข
<laughs> ไม่รู้หรอก
ไม่มีครับไม่รู้
ไม่มี
ไม่รู้
ไม่รู้
ได้แต่ถามบ้านเลขที่เฉยๆนะเมื่อกี้นี่
ก็มาถามบ้านเลขที่
อ๋อ
ว่าบ้านเลขที่อะไรแต่พี่ว่า พอพี่เห็นพญานาคแล้วจะรู้สึก
16
จะอ้วก
จะอ้วกพอพี่ปุ๊บแล้วพี่ก็มาเดินเปิด
พูดกับพี่เสร็จปุ๊บมาเปิด
แล้วอะไรดนใจพี่เปิดเมื่อกี้
ไม่รู้ค่ะ
เอ้า
ไม่รู้ว่ามีอะไรดนใจให้เปิดไม่รู้เหมือนกัน
พี่อยู่แล้วพี่ก็มาเปิดเลยผมก็งงเอ้าเปิดปุ๊บเห็นเลข
ค่ะ
นี่ครับเลข
มองพอดีเลย
นี่
พอดีท่าน
ค่ะ
นี่ไม่ได้เตรียมคือเลขมาอย่างนี้จริงๆครับนี่เลขธูป
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เขียน
ขึ้น
บันไดทางขึ้น
บันไดขึ้นนะด้วยนี่
เอ้ยครับ
ขึ้นนะคะขึ้น
เออ มันเหมือนมีอะไร
ครับเกิดสิ่งอัศจรรย์เป็นสิ่งอัศจรรย์
ด้วย
เหมือน
เกิดขึ้น
เป็นเรื่องแปลกเลย
ใช่
เปิดแล้วเนี่ย
ครับ
เปิดท่านเปิดให้เราเลยเนาะ
ท่านเปิดให้เรา
เปิด
ครับ
แล้วเนี่ยอ๋อ
โชคละ
เปิดโชค